สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี พี่ๆน้องๆ ชาว YouTube ทุกท่านเนาะครับ หรือว่าสวัสดีไปยัง FC ของ สมบัติ ดั้มซิ่ง ทุกท่าน ผู้ติดตาม นะครับ เมื่อนี้ มาชมรถไถครับ เป็นยันม่าครับเมื่อนี้ยันม่า EF 514T กับ MU ครับ แมนเชสเตอร์นะครับ MU 51แรงนะครับ วันนี้มาไถนาน้ำกันครับสองคัน กับเจ้าคูโบต้า L 5018พี่น้องมื่อนี้ สองค่ายมาเจอกันครับมื่อนี้ เป็นยังไงพี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามครับ มื่อนี้ก็ ลูกไส้ลา มาซอยเนาะครับมื่อนี้ ออมแอมเนาะครับ มาซอยพอไถหน้ามื่อนี้ครับ มื่อนี้สองไข่มาเจอกันครับมื่อนี้ เป็น L 5018ครับคูโบต้า เจอกับเจ้า MU หรือว่ายันม่า51ครับมื่อนี้ พอวิครับ มันเก่งแล้วครับคู่มือนี่ครับสบายสบายแล้วครับ ไถหุดรอบ ที่สองครับนี่ ย่านฝนตกอีกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิลงมาได้ครับรอบสอง ผมหมูตูเพิ่นขันเพิ่นว่านี่แม่นแท้ๆได้พี่น้องเอ้ย4 5 6 7นี่มีสิทธิ์ครับ ที่สิโดน ครั้งที่สองแล้วครับ กันถืออีกแค่นี้ครับ ล้อกันอีกโดนครับสิได้ว่าน สองข่ายมาเจอกันครับมื้อนี้ ดินกำลังไถดีครับช่วงนี้ เริ่มสิ กล้ามเริ่มสิ แห้งกันครับ กำลังสิไถมวนครับพี่น้องขันดินซ้ำนี่ครับ อันนี้เป็นพอวีครับ คูโบต้า L5018 ครับ วันนี้เจอกับเจ้า ยันมา EF 514นะครับหรือว่า MU 51ครับมื่อนี้ อยู่คนละฝากฟังครับ
ลืมเลย บอกเลยเด้อบอกเลยเด้อ แม่นบ่นี่
ถูกต้องถูกต้อง มื้อนี้ คูโบต้า50นะครับ หรือว่าพ่อวินะครับ เจอกับออมแอมรถไถซิ่งครับมื้อนี้ กับสอเจริญชัยนะครับ เป็นตะกึกตะกักนะครับขันเห็นกล้องโซเฟอร์นี่ ขันบ่มีกล้องก็จังปืดปืดปืดอยู่ <laughs> เขินครับเขิน ลูกไส้มาคุ้มด้วยครับมื้อนี้พ่อใหญ่วินะครับ ลูกไส้มาคุ้มเลย เอาแล้วพี่น้องงานเข้าแล้วครับ เว้าบ่ทันขาดคำเลยครับนี่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้า MU 51นะครับ ของสอเจริญชัย เป็นน้ำข้นขับผู้ไหนหรอครับ คนขับบ่แรงเนาะครับรถแรง ดึงแล้วครับบ่ขึ้น มีแต่สิจมน้ำกัน โอ้ ฉลองงานแรกเลยนี่ ห้อยอากลากแล้วพี่น้องนี่บวมเบิดแล้วครับดึงไปดึงมาอ้วยหน้าอ้วยหลังกับบ่ขึ้นครับ ดินเหนียวความครับแน่น นะ ดินพ่อเหนียวเหนียวเนาะครับ คัน
ข้างล่างกันตัดออก
อยู่มุมไหนที่มันเห็นสองขั้นนั่นแหละย่ำดิน ไหนสิ เท่แล้วบ่
แน่นอนแน่นอน
ต่อละ สลิง8 เซน เอาขึ้นแล้วครับ ลมไปทั่วไฮหน้า โอ้สู้กันมาเบิดมือเบิดเว้นพี่น้อง เหลือไฮสุดท้ายครับนี่ สอเจริญชัยครับ เอ้ยเพิ่งติดลมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อีลุงตุ้งนั่งไปเบิดตลอด เอามื้อนี้เป็นไดครับ สิรอดอีกบ่นี่เหลือส่วนทั้งพุ่นนี่เป็นยังเป็นตมครับเป็นน้ำอยู่ สิเฮ็ดจังได มาคือคำแล้วพี่น้อง พูดแล้วครับทั้งหัวงานทั้ง สุดๆทั้งพุ่นครับมันยังเป็นน้ำเป็นตมอยู่พี่น้อง เป็นจังไดบุสิติดลมอีกบ่ คันฝืนไถเนาะครับ ได้ลากกันได้ดึงกันอีกแน่นอนล่ะพี่น้องมื้อนี้ ช่วงวังบ่าย 3เนาะครับ สลิง4 เส้นครับจังขึ้น บ่มีหม่องยืนพี่น้อง พุ่นละครับฟังพุ่น แม่นเบิดนี่ครับเอานี่ ไถไปแล้วพี่น้อง รวมๆแล้ว ก็สิตกประมาณโอ้15กับ16ก็สิตก30ไร่ครับ มื้อนี้ เมื่อยแย่แล้วพี่น้องเอ้ยคำมาและบาดนี่ เดี๋ยวนี้แหละครับ แต่ว่าสิรอดบ่นี่ให้นี่สิแล้วบ่บุพี่น้องย่านตั้งแต่มันสิจมก่อนครับ ย่านได้เว้นไว้อยู่ คัน บ่คำก็สิลุยอยู่ครับอันนี้5 โมงแล้วครับนี่5 โมงแลงแล้ว เป็นเอียงๆเป๋ๆทั้งนั้น จังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่ละน้องเพียงซ้ำนี้ล่ะพี่น้อง นะครับเดี๋ยวหมู่ผมก็สิ ลองยาวเบิ่งเนาะครับ มันสิจมหรือมันสิติดก็บ่ฮู้ครับเพราะว่ามัน มืดมันค่ำแล้วเนาะพี่น้อง ลาด้วยเจ้าสอเจริญชัยนี่แหละครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ